สวัสดีครับ ก็เป็นอีกรีวิวหนึ่งนะครับ ก็ปืนตัวนี้นะครับเป็น Tippmann ขนาดลำกล้อง 16 นิ้วนะครับผม ก็สวยงามมากทีเดียวนะครับ ซื้อมาจากร้านดิดทัศน์นะครับ ก็จะมีแมกกาซีนมาให้ 1 ตัว 2 ตัวนะครับ แล้วก็ 3 ตัว อันนี้ไม่ใช่กล่องเปล่านะครับ ตัวนี้เขาไม่ได้ใส่กล่องมาให้โอเคนะครับ 3 ตัวนะครับ มีแม็ก 3 ตัวนะครับ ทีนี้ก็จะมี เอกสารหนังสือ นะครับ ว่าวิธีการใช้อะไรยังไงอยู่ในนี้นะครับ ไปแปลกันเอาเองนะครับ เก็บไว้ แล้วก็ ในส่วนของ ตัวปืนนี่นะครับ ผมลองไปชั่งดูแล้วเมื่อกี้นะ น้ำหนักของเขาเนี่ยนะฮะของตัวปืนเนี่ยอยู่ที่ประมาณ2 กิโลกับ 6 ขีดนะครับ2 กิโล 6นะครับ มีกุญแจด้วยนะฮะลืมบอกเมื่อกี้นี้นะ มีกุญแจด้วยนะครับ กุญแจล็อกนะครับ ทีนี้นะครับ2 กิโล 6 ขีดเนี่ยนะครับ ด้วยน้ำหนักแบบนี้ ผมว่าเบากว่า CZ รางไม้แน่นอนนะครับ ส่วนความแม่นยำนั้นก็แล้วแต่ฝึกฝนเลยนะครับ ศูนย์ตรงนี้จะเป็นศูนย์กระดก นะครับ กดตรงนี้นะฮะกดปุ๊บ จะ ขึ้นมา เช่นเดียวกันนะครับ ด้านหน้าก็เหมือนกันขึ้นมาปุ๊บนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็ ไปทดสอบยิงมาแล้วนะครับ นิดหน่อย นี่เวลาดึงปุ๊บนะครับ ก็จะเปิด ลูกเลื่อน นะครับแป๊บนึงนะครับ ถ่ายคนเดียวทำคนเดียว นี่เห็นไหม เอาใหม่นะครับ เอาใหม่อีกครั้งหนึ่ง ปิดก่อนดึงปุ๊บเปิด ปิดก่อนนะครับ ดึงปุ๊บเปิดทันทีนะฮะ ค้างได้นะครับ ค้างได้ในกรณีค้างเนี่ยนะครับ ก็ต้อง กระสุนหมดแม็กด้วย หรือว่าจะค้างตรงนี้ก็ได้ ดึงออกมาปุ๊บนะครับ ก็จะค้างไว้นะครับ ก็รวมๆนะครับ ถือว่าเป็นปืนที่สวยงามนะครับ ตัวนี้นะครับบอกเลยว่า ถ้าเอาไปแต่งทรงสไนเปอร์นะครับ ติดกล้องสักหน่อย ติดเป็นกล้อง scope นะครับ แล้วก็ ใส่กับเสียงอีกนิดนึง ตามด้วยขาทรายอีกหน่อยหนึ่งนะครับ ก็ไม่ได้ทำให้ปืนดูยาวและยุ่งยากในการที่จะ พาไปไหน เพราะอีกอย่างหนึ่งเราก็มาปลดตรงนี้ได้นะครับ ปลดเป็น2ท่อนนะครับ ได้เพื่อที่จะพาไปเดินทางไปไหนนะครับ สมมุตินะครับจะเป็นสายล่านะครับ จะเป็นสายล่าล่าเล็กๆเบาๆล่าตั๊กแตนล่าจิ้งหรีดล่าอะไรก็ได้นะครับ เบาๆนะครับ เราก็สามารถเอาใส่กระเป๋าไปได้นะครับ ถอดออกมาใส่กระเป๋าไปได้ ตรงนี้ก็สามารถเปลี่ยนได้ ถ้าไม่ชอบแบบนี้ก็เปลี่ยนแบบใหม่นะครับ เปลี่ยนได้นะครับผม ก็ให้ดูกันชัดๆนะครับ สลับข้างบ้าง นะ บางคนก็ สงสัยอยู่ว่ามันจะยาวเกะกะไหมนะครับ ผมบอกเลยว่า ไม่ได้ทำให้คุณเกะกะเวลาคุณ ผมจะถ่ายแบบมุมสูงๆนะ มันก็ไม่ได้ทำให้รู้สึกเกะกะหรือว่าอะไรเลย เมื่อสัมผัสกับ ตัวของเรานะครับ นี่มือผมนะครับผมเป็นคนร่างใหญ่ด้วยหรือเปล่าไม่แน่ใจ นะ นี่ฮะ จะอยู่ประมาณนี้ นี่ฮะอยู่ประมาณนี้นะครับ ผมว่าดีซะด้วยซ้ำนะครับ พูดถึงก็ มันจะเป็นการที่ ทำให้เรายิงระยะไกลได้ดีด้วย ในส่วนของ 16 นิ้วเนี่ยนะครับ ยิง100 เมตร 150 เมตร โอเคอยู่ จะยิงเป้านะครับ หรือว่ายิงแบบสายล่า หรือว่า ชอบที่จะแบบความคล่องตัวเนี่ยผมว่ามันไม่ได้เกะกะมากนะครับ แล้วก็ ยิงทำคะแนนเก็บ เป้าระยะนะครับ ตามระยะเนี่ยก็โอเคอยู่นะครับ ผมว่ามันเป็นปืนที่ ใช้ได้อเนกประสงค์นะครับอเนกประสงค์ คุ้มค่ากับราคานะครับ ผมซื้อมาจากร้านปืนดิดทัศน์นะครับ ตอนนี้ปืนเหลือน้อยมากนะครับในขณะผมซื้อในตอนนี้ขณะนี้นะครับ ก็เหลืออยู่ประมาณ 4 กระบอกแล้วเพราะผมเอามา1นะครับ ราคาเป็นปืนสวัสดิการโครงการปกครองนะครับ ก็อยู่ที่ 49,000 บาท มีค่าจัดส่งและก็ค่าตัดโอนเล็กๆน้อยๆนะครับ ก็ไม่มากบวกไปประมาณ1,000 กว่าบาทอะไรแบบนี้นะฮะก็ไม่เยอะนะเยอะ ถือว่ากับปืนกระบอกนี้คุ้มค่ามาก ส่วนตรงนี้จะจมเป็นอลลอยหมดเลยนะฮะเป็นอลลอยนะครับเนี่ยอลลอย โครงสร้างอลลอยดีนะครับแมกกาซีนก็ เนี่ยกดปุ่มตรงนี้ปุ๊บก็จะรู้สึกว่า ดึงออกมาได้ อันนี้มือเดียวนะครับ ไม่ถนัดนะครับทำให้ดูเพื่อสาธิตเฉยๆนะครับ ก็ขอบคุณที่ ติดตามชมนะครับ รีวิวของอาจารย์สอนโต๊ะกินข้าวนะครับ รีวิวที่โต๊ะกินข้าวนะครับ <laughs> โอเคครับทุกท่านครับดูไว้ชัดๆนะครับเผื่อเป็นแนวทางในการตัดสินใจที่จะซื้อปืนกระบอกนี้นะครับ ไม่ผิดหวัง แล้วก็แต่งสวยด้วยนะครับ แต่งแนวสไนเปอร์ผมว่างดงามมากนะครับ เวลาติดขาทรายหรือว่า ติด scope เข้าไปนะครับ มันจะทำให้ดูดีนะครับผมขอบคุณมากนะครับที่ติดตามชม สวัสดีครับ ขอบคุณครับ